สวัสดีครับพี่น้องนะครับกับพบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้เดินป่ามาก็หลายอาทิตย์แล้วครับ <laughs> นะครับ ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ วันนี้ออกมาโอ้อากาศร้อนมากครับ ก็มาหาดูผึ้งดูมิ้มอยู่ในป่าเช่นเคยนี่แหละครับ แต่จากที่ป่าหรือไม่ป่าหรอกครับ อากาศร้อนมากวันนี้ออกมาก็สายขั้นนะครับ สายมากๆกันเลย เดี๋ยวมาเดิน ดูด้วยกันครับว่า ติดป้าติดเตอะหรือเปล่านะครับ จากที่มีผลงานให้พี่น้องได้รับชมไหมดูครับเดี๋ยว ก็มาหาอยู่นี่เหมือนเดิมนะครับป่า เอาหนูพี่น้องป้าแล้วครับ นี่เห็นไหมเด้อ หลังทรงหนาจังหน่อยครับหัวน้ำก็อุบจังหน่อย แต่ว่าย้อนแสงจังหน่อยนั่นแหละพี่น้องดำๆคูมูคูมูอยู่นู่นนะครับ จากที่มองเห็นไม่ด้วยเด้อ นะครับในช่องแสงน้อยๆนั่นนะครับ เอา เริ่มย้านจังหน่อยครับเดี๋ยว ลมทูบจักแป๊บครับผมเดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ อันนั้นแหละพี่น้องนะครับผมเห็นชายขาวๆแล้วครับโอ้โหรังสวยครับผม เอาเดี๋ยวเอายากหน่อยนึงครับ เดี๋ยวดูตอนเอาลงมาทีเดียวเลยครับผม เอานี่เลยพี่น้องโอ้ เอานี่เลยพี่น้องลงมา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ โอเคไปเลยครับผมเก็บครับ เอาไปครับรังแรกลงตะกร้าเรียบร้อยครับโอ้โหหัวหน้าปิดตาสวยๆครับผม โอเคครับขอครับผม ไปครับไปหาต่อครับ นั่นแหละพี่น้องอีกรังหนึ่งครับ ห้อยโค้งครับแต่ว่า มันจะเป็นรังกระดาษเพิ่งมาจับครับจะปล่อยไว้ก่อน ดำๆน้อยๆนั่นนะครับผม ไปต่อครับผม ผึ้งมิ้มครับ เอาน้ำหวานกับดอกชิงโคครับ เต็มเลยครับนุ่น บินละว่อนเลยครับ ร่างกันที่อยู่ใกล้ๆเลยครับแต่อยู่ป่าเยอะ มองยาก ต้นเต็มเลยครับ เอาเดี๋ยวขอเวลาหา รังกลุ่มมิ้มจะแป๊บครับผม โอ้ยยอมใจพี่น้อง ปลาตัวอย่างไรครับ ไม่ปลาลังไม่ได้ลังเดียวเลย เออ <laughs> ใบไม้หนาดาครับ มองยากวันนี้ โอ้แต่เจอตัวกินดอกไม้นี่ บืดบ่อยากเลยครับ แตกวุ่นๆเลยครับ แต่ว่าไม่ปลาจากลังเลยโอ้ แดดก็ร้อนครับ เอา เดี๋ยวหาอีกหน่อยครับผม โอ้ย ไม่ปลาจากตัวเลยพี่น้องแต่ เจอตัวกินดอกไม้นี่เยอะหลายเลยแหละ เนี่ยมันตัวน้อยดาเนาะก็มองยากครับ อยู่กับป่าดา ป่ากับพุ่มหนาตึ๊บเด้ ไม่ปลาจากรังจริงๆครับ แต่ตัวกินเนี่ยเยอะมาก เหนื่อยแล้วล่ะ <laughs> แดดก็ร้อนร้อน พยายามมองหาครับสุ่มพุ่มไม้ ก็ไม่ป้าเลย ป้ากับป้าตะลังนกอุ้ย สาดีใจได้ดำขมูขมูลังนกเว้ย เอาจะไปหาต่อครับ มานู่นพี่น้อง จะไปสั่งอะไรอยู่ ไกลกระใจ นู่นนะครับ หลังกันใหญ่อยู่นะครับ โอ้ อยู่สูงกว่าครับไม่เอาแล้วครับ ก็ธรรมดาเลยครับ เฮ้ยไม่คุ้มไม่คุ้มครับ เอาปล่อยไว้ อยู่สูงโพด เอาไปต่อครับ เอาแล้วนะครับเจอมีหอยโข่งน้อยๆครับ จะปิดหัวน้ำมิดเลยครับ คือที่บ่ค่อยมีหัวน้ำดอกเดี๋ยวลงดูจะแป๊บครับผม อ๋อเหมือนจะพึ่งสางครับ มันจะพึ่งสางครับผม ไม่มีหัวน้ำดอก ตัวก็จะไม่หยอดตรงนี้ ไปต่อครับโอ้ย ปลากับปลาหลังหน่อยครับสูงเนาะ โอ้ย นั่นละพี่น้อง ดำๆ นั่นนะครับ หอยโข่ง แล้วก็อีกรังหนึ่งใกล้ๆ กัน โน่นละพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน นั่นละพี่น้อง แตกวุ่นๆ อยู่แล้วครับ หัวหน้าไม่ใหญ่ไม่โตนหรอกครับ เอา ดูรังนี่ครับ นั่นนะครับ ผึ้งไหมดาครับ ไม่มีหัวหน้า เอาปล่อยเข้าไปครับผม โอ้ วาสนาแรมโบ้ครับ ปะแต่มิ้มน้อย <laughs>
ว้าว
เชิงที่หนาอยู่ครับ เดี๋ยวยังเป็นไม่ดีครับ ยังเป็นผึ้งใหม่อยู่ เพราะว่าตรงชาย ชายมันหนาแล้วก็ยังไม่เป็นรูปร่างทรงของรังครับ อันนี้ผึ้งใหม่ครับ โอ้ ปะแต่ปะมิ้มน้อยเว้ย <laughs> ไปต่อครับผม โอ้ นั่นแหละพี่น้อง อันนี้ที่ปะไว้ตั้งแต่งวดนั่นนะครับ หอยโข่งกำลังใหญ่ขึ้นตรงนี้ครับ แต่ว่าอยู่กับป่าหนามอีกแล้ว <laughs> โอ้ย คือที่ไม่ไหวแล้วครับ ที่ปล่อยไว้ก็เนี่ย ก็ได้พอกินอยู่แต่น้ำปิดตาอยู่แต่ครับนั่นนะ แต่ว่าอยู่กับป่าหนามเว้ยเนาะ เอายากครับ โอเค ปล่อยให้เขาไว้เป็นขยายพันธุ์ต่อไปครับ นี่ก็ลมดูแล้วแหละ ว่าที่เอาไหมเนาะ แต่ว่าคือที่เอายากอยู่จักหน่อยนึงครับ เอาละพี่น้อง โอ้ย ผึ้งก็ไม่ค่อยปะแล้วครับ เหมือนมาไม่ทันเซียนผึ้งนะครับ สวัสดีเข้าบ้านแหละ ก็ปะอยู่นะครับผึ้ง แต่ว่าเจอแต่รังน้อยๆ รังไม่ใหญ่ รังกระจึ๋งเดียวอะ ก็เลยไม่เอา อยู่กับหนามเล็บเหยี่ยวได้ครับ เอายาก ไม่คุ้มค่ากับงานการเสี่ยง <laughs> แต่ถ้ารังใหญ่จะเข้ากระด้งนี่ก็พอเสี่ยงเอาอยู่ดอก อ๋อ เดินยากจักหน่อยครับ เดินในป่า ฝนก็ตั้งเข้ามาแล้วครับ แต่จะกี่ตกไม่รู้ เอายังไงนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่จะเลื่อนผ่านไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยนะ เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปตกปลาครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับผม